ขอให้การปฏิเสธ ในเรื่องที่ถูกกล่าวหา เราก็นำหมายจับให้ดู แล้วก็แจ้งข้อหา แล้วเดี๋ยวก็คงจะส่งให้พนักงานสอบสวนที่สน.บางขุนนนท์รับตัวไปดำเนินการ
จากการสืบสวนทั้งห้าคนนี้
ละเอียด
ค่ะ
ก็เขายังไม่ให้ข้อมูล
แต่จากการสืบสวนนะคะ
อะไรนะฮะ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ของเราอะค่ะ
เนี่ยพี่กำลังจะคุยกับชุดจับกุมไงว่า
เสาเสา
เขาได้ข้อมูล มาว่า
ครับ
ไปทำการล่อซื้อ
เดี๋ยวเขาจะเดินออกมาพี่เดินของ
ยาเสพติด ก่อนหน้านี้เราจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นคน ธรรมดานะฮะไม่ได้เป็นข้าราชการ ได้สองคน ล่อซื้อพันกว่าเม็ด แล้วหลังจากนั้นเราก็ขยายผลจาก ผู้ต้องหาที่เราจับกุมได้ว่ายาเสพติดได้มาจากที่ไหน ทั้งสองคนก็อ้างว่าได้มาจาก กลุ่มพวกนี้ ก็เลยทำการ ขยายผลมาดำเนินการ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นตำรวจเนี่ยนะ เราก็เห็นว่าเมื่อมีการกระทำผิดเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ยิ่งต้องดำเนินการ นะเพื่อไม่ให้เกิดความ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ที่ย้ำนะว่า ไม่ว่าเฉพาะตัวเองตั้งแต่รับตำแหน่งตรงนี้พูดถึงเรื่องนี้ตลอด สืบสวนทั่วประเทศสืบสวนบชน.เนี่ย จะต้องเป็นตัวอย่าง ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ ปราศจากข้อสงสัยเพราะมันมีข้อกล่าวหาให้พี่น้องประชาชนปราศจากความหวาดระแวงแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดถ้าไม่แก้ปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมมันแก้ได้ยาก
อย่างผู้กองเบนซ์เขาปฏิเสธว่าไงครับว่าเอ๊ะที่ทำงานเขาเขาอ้างว่าอะไรครับ
เขา คือในห้องนั้นนะฮะ ทุกคนไม่มีใครยอมรับว่าที่เจอนะ
ครับ
มันเป็นล็อกเกอร์ นะฮะที่อยู่ในในในห้อง
ครับ
ถามสารวัตรสืบแล้วว่าใครเป็นเจ้าของ เขาก็บอกว่ามันเป็นของที่ใส่ไว้รวมๆไม่มีใครเป็นเหมือนกับล็อกเกอร์รวมไม่ได้มีชื่อใคร เขายังไม่ได้ถามเขาว่าเป็นล็อกเกอร์ของใครเขาบอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นของรวม ใช่ไหมฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายาม กระตุ้นเตือนย้ำว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้น ในในในส่วน กองบัญชาการตำรวจนครบาล อะไรนะฮะ จากข้อมูลเนี่ยเราเราทราบว่ามันมีไม่น่าจะเกินทั้งสองสัปดาห์ นะจากจากการที่ถามไอ้ไอ้ไอ้คนที่ที่ที่เราจับได้นะ
แล้วผู้กองเบนที่บอกว่ามีคนซัดทอดมาว่าเป็นของผู้กองเบนเขาเขาให้การว่ายังไงครับ
คือในรายละเอียดเนี่ยเขาเขายังขออนุญาตไม่ให้การ นะครับ แล้วถามเขาบอกเขาขอปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่เราก็ไม่ได้เชื่อนะเราไม่เชื่อหรอก ทุกอย่างเนี่ยพี่ย้ำนะฮะว่าไม่ต้องกังวลนะเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ว่าตำรวจจะมาปกปิดช่วยเหลือกันไม่มีฮะพี่บอกได้อย่างเดียวคือเรื่องนี้ให้ความเป็นธรรมไม่มีเมตตา เป็นธรรมกับเมตตานี่ต่างกันนะ นะฮะเป็นธรรมคือถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดคำว่าเวทเมตตาเนี่ยหนักเป็นเบาเบาเป็นบางไอ้เรื่องนู่นนี่นั่นแต่เราถือว่าเรื่องอย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรม เราจะใช้ความเป็นธรรม แล้วก็เพื่อจะให้กฎหมายสามารถดำเนินการกับผู้ผิดโดยเฉียบขาดแล้วก็ส่งสัญญาณไป วันนี้ไงถึงบอกว่า พี่ต้องเอาทั้งแท่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าดำเนินคดีอาญาเฉพาะ ผู้กระทำความผิด นี่คือสายแท่งของสืบสวน เพราะฉะนั้นสารวัตรสืบสวนรองผู้กำกับสืบสวน รวมทั้งผู้กำกับ ซี โอ จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของความประพฤติและระเบียบวินัยด้วยปกติหนึ่งสองหนึ่งสองมันเหนือชั้นเดียวถ้ารองสารวัตรทำผิดสารวัตรพอ นี่เอาถึงผู้กำกับด้วย เราจะได้ตรวจสอบข้อจริงว่ามีการปล่อยปละละเลยอย่างไรหรือไม่ ถ้าปล่อยปละละเลยก็มีเกี่ยวข้องกับการถูกพิจารณาทางทางวินัยถ้าเกี่ยวข้องกับทางอาญาด้วยงั้นต้องเอาออกมาก่อน ดีไหม
เบื้องต้นแจ้งกี่ข้อหาครับ
เอามาประจำก่อน เพื่อสืบสวนข้อเท็จจริง ในการสืบสวนเนี่ยถ้าพบว่ามีการกระทำผิดทางวินัยก็ว่ากันไปถ้าไม่พบก็ไม่เป็นไร ทางอาญาถ้ามีก็ต้องดำเนินการทางอาญานี่คือหลักปฏิบัติที่เราพยายามจะทำทุกอย่างอย่างเป็นระบบ นะครับผมไม่ได้ปกป้องแล้วก็ย้ำนะฮะว่า ตำรวจดีๆมีมากกว่า นะครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลใจ ผมพยายามจะย้ำในเรื่องของการ ตำรวจวันนี้ท่านรองนายกท่านก็มีการสัมมนาท่านผบตรเนี่ยก็เพื่อจะให้อะไร ให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้ตำรวจโรงพักเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญจุดแตกหักมันอยู่ที่สนเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรตำรวจทุกคน เอาใจพี่น้องเอาความทุกข์ของพี่น้องมาสู่ตัวเราเหมือนพี่ทำงานทุกวันเนี้ย พี่มองว่าทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของพี่ นั้นเราจะไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยไงฮะไม่รู้จักคำว่าหิวร้อนหรือลำบากลำบนอะไรเราต้องเร่งขจัดปัญหาสยบปัญหาที่กระทบต่อความสงบเดี๋ยวถ้ามีข้อหาอื่น ก็จะศาลออกหมายจับ อันนี้จับโดยหมายศาลนะฮะ นะครับเพื่อให้มันชัดเจนไม่ใช่ว่ามามอบตัวแจ้งข้อกล่าวหาแค่นั้นไม่ได้เราทำตามกระบวนการทุกอย่าง